สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับก็วันนี้วัน อังคารที่สองนะครับสองพฤศจิกายน บรรยากาศเดิมๆในห้องทำงานกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าเปิดเทอมแล้วนะครับก็สถานการณ์โควิดไม่ว่าจะ ขึ้นหรือว่าจะลง นะครับโรงเรียนก็ต้องเปิดนะ <laughs> ก็ป้องกันตัวเองแล้วกันนะครับตอนนี้วันนี้จริงๆแล้วต้องเปิดแต่เมื่อวานแต่ว่าทางเรียนผมเปิดเฉพาะให้คุณครูมา มาโรงเรียน แต่เพราะว่านักเรียนเนี่ยพรุ่งนี้วันที่สามวันที่สี่เนี่ยต้องไปฉีดวัคซีนก็เลยเลื่อนไปเป็นเปิดในสัปดาห์หน้านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดภาคเรียนเหมือนกัน ก็สัปดาห์นี้ก็เลยให้เรียนออนไลน์ไปก่อนนะสัปดาห์หน้าก็คงจะต้องมา onsite ที่โรงเรียนนะครับแต่ก็มีนักเรียนบางคนที่เขาไม่สามารถแบบกลัวยังกลัวอยู่ก็เราก็ให้ออนออนไลน์ได้ ก็มาเรียนสองแบบควบคู่กันไปเนาะตามสถานการณ์นะครับก็เลยมาเจอผมในบรรยากาศห้องทำงานเดิมๆเนาะ นะจริงๆก็ว่าจะทำตอนเย็นๆนะแต่พอดีว่าช่วงนี้มันว่าง <laughs> ก็เลยมาทำให้นะครับอ่าสำหรับเลขวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเลข สองหนึ่งแปดแปดหนึ่งสองผมตั้งชื่อว่าผู้นำที่ถูกลืม ทำไมถึงบอกว่าเป็นผู้นำที่ถูกลืมอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านต่างๆกันเอาด้านบุคลิกภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับบุคลิกภายนอกของเลขนี้นะครับ อ่ามันจะต่างอยู่นิดนึงนะครับต่างนิดนึงปกติบุคลิกภายนอกเนี่ยที่เห็นข้างหน้าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยต่างผมจะมองว่าไม่ค่อยต่างแต่ว่าตำแหน่งเลขนี้ผมมองว่ามันต่างนิดนึงเพราะว่าสองกับแปดเนี่ย อ่าเขาจะมีบุคลิกที่ต่างกัน อยู่พอสมควรสองจะจะนุ่มๆหน่อยส่วนแปดนี่จะ เอ อาร์ หน่อย นะครับถ้าถ้าสำหรับตำแหน่งนี้นะตำแหน่งในชั้นเรียนน่าจะพอรู้ดีแต่ถ้าเป็น channel YouTube ก็ก็ฟังไว้เป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับเพราะถ้าอยากรู้ลึกมันต้องมาเรียนนะครับถ้าเป็น สองหนึ่งแปดเนี่ย นะครับภาพภายนอกเนี่ยจะค่อนข้าง ดูเรียบร้อยกว่า อ่าแต่ว่าเป็นคนที่ดูมีบารมีพอสมควรแต่ว่าจะเป็นคนเงียบๆหน่อย บุคลิกภายนอกจะดูนิ่มๆแต่งตัวดีเลยล่ะแต่ถ้าเป็นแปดหนึ่งสองเนี่ยจะเป็นคนที่ดู ภายนอกจะดูเหมือนดูดีภายนอกแต่ว่าพอได้พูดได้จาได้เข้าไปคุยกันเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาจะดูดุดูหน่อยจะดูเข้ม อ่ะมันอาจจะขาดขาดนิดนึงนะครับสำหรับในชั้นเรียนเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดีในฝั่งนี้ <laughs> โอเคนะครับอ่ะต่อไปถ้าหมดพูดถึงวิธีการทำงาน ตัวเขาเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยาก แถวกลางๆนะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่อยากทำงานอะไรได้อย่างให้มันลงตัวที่สุด และดูดีที่สุดและต้องให้คนอื่นเห็นได้ชัดที่สุดเพราะนั้นเขาจึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำงานอย่างจริงจังมากๆจริงจังและละเอียด อ่าจริงจังและละเอียดพอสมควรเลยนะ สมมุติว่าเอาความจริงจังไปตั้งกับพวกเลขเจ็ดเลขอะไรแต่ผมว่าก็ใกล้เคียงใกล้ใกล้ใกล้เคียงไม่ใช่ ใกล้เคียงเลยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นลูกน้องของคนเลขนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างจะรู้สึกอึดอัดอยู่พอสมควร ถ้าใครเป็นลูกน้องคนที่มีคนที่มีสองหนึ่งแปดอยู่ตรงกลางกลางนะเขาเป็นหัวหน้านะ ค่อนข้างจะอึดอัดแต่ว่าข้อดีคือเขาก็ลงมือทำร่วมกับเราด้วยเขาจะไม่ปล่อยให้เรา ทำเองทำไปคนเดียวปล่อยแบบปล่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาจะร่วมมือลงทำกับเราด้วย อ่ะแล้วคราวเนี้ย มันจะเป็นข้อดีอย่างคือมันก็แบบเออมันได้ช่วยกันนะหัวหน้าก็ลงมาดูทำแต่ว่าข้อด้อยคือ มันจะขยับตัวยากผู้ร่วมงานจะขยับตัวยากเพราะเขาจะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างงู้นอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเป็นเรื่องของผลงานเนี่ยชิ้นงานเนี่ยมันจะโอเคแต่ถ้าเป็นเรื่องของ การทำงานร่วมกันอะไรพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ผลงานชิ้นงานเนี่ยผมว่าที่ออกมาถ้าได้ทำร่วมกันนะก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเขาทำงานคนเดียวเนี่ยคนนี้ผมมองว่าถ้าทำงานคนเดียวผมมองว่าเก่งนะ เก่งมีความสามารถสูง คือที่ที่ผมว่าเป็นผู้นำที่ถูกลืมเพราะว่า ถ้าเกิดว่าลูกน้องเขาทำไม่ได้แล้วเขาต้องทำงานคนเดียวอะไรเนี่ยถ้าเกิดลูกน้องเขาทำไม่ได้ เขาจะลงมือทำเอง แล้วก็ช่างช่างเธอแบบประมาณว่าช่างลูกน้องมัน เดี๋ยวฉันทำเอง อ่า ถ้าเกิดว่าตัดแบบตัดเรื่องราวตัดนู่นนี่นั่นออกไปปุ๊บเขาก็จะทำของเขาเอง ประมาณนี้นะครับ กลายเป็นถ้าเกิดว่าโดนลูกน้องทิ้งอะไรพวกนี้เขาก็ไม่สนใจไง นึกออกใช่ไหมเขาก็ไม่สนใจก็แล้วแต่ แต่ก็จะมีบางอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆอาจจะมีไปตามลูกน้องบ้างอะไรเงี้ยแต่ลูกน้องก็จะประมาณว่า ไม่เอาเหนื่อยอะไรเงี้ยก็จะมีงองแงลูกน้องก็จะมีงองแงบ้างนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ฮะ ก็นี่แหละที่ผมว่าเป็นผู้นำที่ถูกลืม นะครับ อ่ะโอเคสำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ การตัดสินใจ ต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าสองหนึ่งแปดเนี่ยเป็นคนตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดและค่อนข้างจะแบบ ต้องเป็นอย่างที่เขาอยากให้มันเป็นเท่านั้น อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้ อยู่ด้วยยากหน่อยเพราะว่าเขาจะแบบว่าเอ้ยต้องอย่างนี้งี้เอ่อแต่ว่าข้อดีคือ ถ้าเกิดว่าเขาคิดแล้วเขาได้เป็นไอเดียของเขาไปแล้วแล้วเขาจะนำเสนอใครเนี่ยค่อนข้างจะ อธิบายได้ดีพอสมควรแต่แค่มันแค่เอาแต่ใจแค่นั้นเองแต่เขาอธิบายสิ่งที่เขาจะคิดสิ่งที่เขาจะเอาไปลงมือทำร่วมกับคนอื่นได้ดี นะครับแต่ถ้าเป็นแปดหนึ่งสองเนี่ยอันนี้จะเด่นกว่าสองหนึ่งแปดนิดนึงตรงที่ว่า เขาที่เขาคิดเนี่ยเขารู้ว่าคนอื่นต้องการหรือไม่ต้องการอะไร อ่าคิดถึงภาพรวมก่อนว่าคนอื่นจะเป็นยังไงมั่งนะนี่นี่นั่น แต่พอจะเอาไอเดียไปใช้เนี่ยพอรู้แล้วว่าเรามองภาพรวมออกหมดแล้วเนี่ย เราก็มักจะเขาก็จะมักจะต้องทำแบบนี้เลย อ่าเพราะว่าฉันคิดเผื่อเธอมาแล้วฉันคิดเผื่อคนอื่นมาแล้ว อ่าก็ต้องทำแบบที่ฉันคิดแล้วกัน <laughs> นี่แต่มันเป็นข้อด้อยอย่างหนึ่งของทั้งสองหนึ่งแปดและแปดหนึ่งสองในการตัดสินใจก็คือ เขาไม่ค่อยฟังใคร คือเขามองคนอื่นก็จริงแต่บางทีเขาก็ไม่ค่อยฟังใคร ไม่ใช่บางทีส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่ค่อยฟังใครคือถ้าคิดได้แล้วก็ทำเลย นะครับมันมีเลขสองเลขเดียวเนี่ย นี่ถ้าเป็นสองหนึ่งแปดนี่แทบจะไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นแปดกับสองอย่างน้อยเขาก็คิดถึงคนอื่นแล้วไง แต่สุดท้ายแล้วก็ขอทำเอง <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือสามเรื่องหน้ากลางถ่ายสำหรับเลขคู่นี้เพราะฉะนั้นคนที่มีบุคลิกลักษณะลักษณะนี้ก็คือมักจะทำให้เกิด ความเข้าใจที่มัน เขาเรียกว่าอะไรความเข้าใจที่ทำให้คนอื่นเห็นภาพว่าคุณเนี่ยเข้าใจยากนะ แต่จริงๆแล้วเขาก็แค่อยากทำให้สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจมันสำเร็จไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนวิธีการหนึ่งอาจจะอยู่ด้วยยากครับแต่ว่าถ้าเขาเป็นลูกน้องเราหรือเขาเป็นคนที่แบบ เราหวังผลซึ่งผลของการทำงานหรือผลของการที่จะอะไรที่จะออกมา มันจะดีไหมผมมองว่าก็โอเคนะ เออเราก็มองถึงผลคือไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะออกอาการยังไงเราก็สนใจแค่ว่าเขาทำงานได้ไหม บางทีคนจะบอกว่าหนึ่งสองเนี่ยเป็นเรื่องของการลังเลแต่คือผมว่าหนึ่งสองกับหนึ่งหกมีความคล้ายกันที่ว่า ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามองหรือเขาเล็งไปแล้วว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเขาต้องทำได้ ผมเชื่อแบบนี้นะผมเชื่อแบบนี้ผมให้โอกาสตัวเลขมันสะท้อนด้านบวกแต่ด้านลบแน่นอนครับ นอกจากจะเอาแต่ใจแล้วก็คือแบบมันต้องอย่างนี้เท่านั้นมันต้องแบบ ถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็ไปเอาเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีอาการแบบนี้ซึ่งคนอื่นก็รู้อยู่แล้วแหละสองหนึ่งแปดก็อาการแบบนี้แล้วก็หนึ่งแปดเนี่ยมีคนชอบบอกว่าเป็นเลขที่ถูกคนอื่น หักหลังหรืออะไรพวกเนี้ย ผมมองว่าหนึ่งแปดเป็นเลขที่ไม่ค่อยสนใจคนอื่นก็จริง แต่ว่า เออไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจคนอื่น คือไม่ว่าเรื่องมันจะเกิดยังไง นะครับไม่ว่าเรื่องจะเกิดอะไรเขาก็จะทำให้มันสำเร็จ ไม่ว่าคนอื่นจะมาแกล้งจะมากลั่นแกล้งจะมาอะไรเขาก็ไม่สนอ่ะ ไม่มีพวกเธอฉันก็อยู่ได้เป็นคนประมาณเนี้ย ไม่งอใช่ไหมแต่คือด้านดีคือ เขาก็ทำของเขาเองได้ แต่วันหนึ่งถ้าคุณจะกลับไปหาเขาเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะโอเคนะเป็นคนที่ดีเป็นดีในพื้นฐานเนี่ยผมว่าเขาก็รักลูกน้องหรือว่ารักคนที่เข้ามา เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คนที่เข้ามา ขอความช่วยเหลือเขาก็อย่างดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไม่ดีคุณเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือเขาบางทีก็อาจจะมีเหวี่ยงมีวีนมีอะไรใส่คุณก็ปกติครับเขาก็เปิดเผยไงเขาเป็นคนที่อย่างนั้นอยู่แล้วเขาก็ดีก็ดีตอบไม่ดีก็ไม่ดีก็จบกันไม่ต้องมาคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นคนประมาณนี้นะ อ่ะโอเค เรื่องเสริมเรื่องอื่นก็คือเรื่องของการเงินถ้าเป็นเรื่องหาผมว่า หาเก่งหาเก่งมาก ไม่ว่าเงินทองจะมาทางไหนหรือว่าช่องทางไหนซึ่งมาถึงรายได้ผมว่าเขาโอเคนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรในการหาเงินส่วนการใช้จ่ายเนี่ย ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ชอบอย่างที่ผมบอกเป็นเลขอาจจะไปเก็บเงินเก่งถ้าชอบอยู่แล้วเป็นทุนก็ยอมปล่อย หมายถึงว่าก็ยอมจ่าย ไม่ไม่ได้แบบคนเป็นเขียมมากขนาดนั้นไม่ได้เป็นคนเก็บเงินเก่ง แต่ถามว่าเก็บได้ไหมก็ระดับหนึ่ง ก็ถ้าไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าเรื่องนั้นจะต้องใช้จ่ายอะไรก็ไม่ใช้ นะครับไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าออกง่าย แต่ก็ไม่ได้เก็บเก่งนึกภาพออกใช่ไหมเออ คือไม่ได้เป็นคนใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยจนเกินไปแต่ถ้าเป็นเจอของที่ชอบก็อาจจะฟุ่มเฟือยได้ แต่ถ้า ไม่ใช่ของที่ชอบเลยหรือว่าเป็นเรื่องปกติกินข้งกินข้าวอะไรก็ไม่ได้เป็นคนเอิกกระเลิกขนาดจะกินแบบมื้อใหญ่จานใหญ่หรือว่า กินก๋วยเตี๋ยวชามละสองร้อยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับยกเว้นอยากกินจริงๆนะก็จะจ่ายประมาณนี้นะครับเรื่องการเงินก็ ก็ถ้าระวังได้หมายถึงว่าก็ถ้า save ตัวเองได้ก็ก็ save นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องเสริมอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความรัก เขาเป็นคนรักใครรักจริง แล้วก็เขาเขาไม่ค่อยพิจารณาแบบประมาณว่า เขาไม่ค่อยพิจารณาแบบ คนที่เขารู้สึกว่าไม่ใช่ คือสมมติคนไปจีบคนไม่ใช่อ่ะเขาก็ปัดปัดปัดไปเลยเขา ค่อนข้างจะจีบยากแต่ถ้าคนไหนที่เขารู้สึกว่าเขาตรงสเปคเขาเขาก็คุยนะ ก็คุยแต่ว่าก็ต้องให้มันแบบใช่จริงๆอะไรเงี้ยเขาก็จะถึงจะแบบเออยอมรับแต่ถ้าเป็นบุคลิกแบบนี้นะบุคลิกแบบสไตล์แบบนี้ผมมองว่า ก็ดึงดูดพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่งตัวดีนะครับดูมีแบบ มี power มีอะไรถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยผมว่าก็โอเค แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแนวแบบสาวมั่นๆหน่อยอ่าแต่งตัวเรียบร้อยดูดีอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคถ้าเป็นเรื่องของบุคลิกดึงดูดไหมก็ก็ระดับหนึ่ง นะครับอาจจะดูมั่นๆอาจจะดู หยิ่งๆนิดๆแต่ก็อ่ะ <laughs> แต่ก็ดูดูแต่งตัวดีอ่ะมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวที่ที่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความรักนะครับ อ่ามีหลายคนถามผมว่าถ้าเรื่องความรักครูมองแบบไหนจะลดโซหัวคือผมหลายครั้งที่คนถามผมว่าเลขนี้มัน สมหวังไหม คือสมหวังสมหวังสมหวังหรือไม่สมหวังผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าสไตล์แบบเนี้ยมันจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ แต่มันอยู่ที่เราว่าเราชอบสไตล์ที่เลขนี้มันเป็นไหม ถ้าเราชอบสไตล์ที่เลขมันเป็นเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเลขนี้มันจะสมหวังไหมเพราะมันก็เป็นตัวเราเราสบายใจที่เราเป็นแบบนี้แล้วก็คนมีคนมาชอบเราในสไตล์ที่เป็นของเราทุกคนเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้ ไม่ได้แบบว่าต้องให้เลขมาทำอะไรให้ สำหรับผมนะ ถ้าเราชอบเราก็ทำแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ ไป นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้เลขอะไรหรือว่ามีเลขกลุ่มนี้คนอื่นคิดว่าเอ้ยดีหรือไม่ดีกับคุณยังไง ถ้าคุณชอบมันถ้าคุณรู้สึกว่าเลขนี้มันใช่เรา ก็คือจบ ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะต้องมา ตะขิดตะขวงในใจ นะครับเพราะเลขสำหรับผมคือมันบอกแค่แนว แต่คนกำหนดให้เป็นสิ่งดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่เราไม่ใช่ที่เลขนะครับถ้าเราตามเลขเราจะกลายเป็นคนคล้ายๆกับว่าขี้เกียจใช้ชีวิตทันทีเราจะให้มันทำให้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ สำหรับผมที่ศึกษามาเป็นไปไม่ได้เลยที่เลขมันจะกำหนดชีวิตเราได้ขนาดนั้น เราต่างหากที่เป็นต้องกำหนดแนวทางที่มันจะให้ดีหรือไม่ดีจากเลขนั่นแหละ นะครับสำหรับผมเลขไม่มีดีไม่มีเสีย แต่ว่าจะดีจะเสียอยู่ที่คน นะต่อให้คุณมีเลขที่คนอื่นมองว่าแย่อย่างเช่นหนึ่งแปดหรือสองหนึ่งก็ตาม แต่ถ้าคุณตั้งสติมีสติมีสติ เกิดปัญญาด้วยตัวคุณเองแล้วคุณรู้ว่าสไตล์แบบนี้มันเป็นของฉันฉันชอบแต่งตัวดีฉันชอบแต่พิถีพิถันฉันชอบที่จะมุ่งมั่นตั้งใจมันก็เป็นข้อดีของคุณถูกไหม มันก็กลายเป็นเลขนั้นกลายเป็นเรื่องดีสำหรับคุณ เออเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube และทางช่องเลขพยากรณ์ตอบนี้ก็อาจจะมีคลิปออกมาสักสองสามวันสี่ห้าวันอะไรก็แล้วแต่คือ มันมีความไม่แน่นอนในตัวผมเองเพราะว่าช่วงนี้ผมงานเยอะมากแล้วก็ ช่วงโควิดเนี่ยมันจะมีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเนี่ยก็มีลาออกไปทำอย่างอื่นกันบ้างช่วงช่วงนี้ขายของออนไลน์ดีใช่ไหมเขาก็ไปออกไปขายของออนไลน์กัน โรงเรียนก็เลยเอ่ออาจจะมีการขาดแคลนบุคลากรผมก็ต้องบริหารตรงนี้ให้ ให้ลงตัว อาจจะไม่ได้ว่างมาพูดมาคุยกับท่านบ่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครติดตามอยู่ก็ ขออนุญาตดูคลิปเก่าๆไปก่อนเพราะเราก็เขียนเยอะเราทำมาเยอะคลิปเนาะแต่จะพยายามนะครับจะพยายามทำเรื่อยๆเรื่อยๆมาคุยกันแบบวันนี้นะครับคุยนานๆยาวๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ